แค่หายไปแล้วแต่ฮอแท็กอยู่อะ
ลงจัดลงจัดลงจัด
ดูดิดูดิ
อะไรครับเนี่ย หลวดครับหลวดครับหลวดครับมาจับพวกคุณนั่นแหละ
ไอ้ควายเจ็ดเยียคิดสีสูตรรอเลยพวกมึงไงสัตว์
โอ้โห
เย้
เกินไปเปล่า
เกินไปเปล่า
ต้องพัดจะ
เฮ้ยมึงเอาเลยไง
เฮีย
สีอะไรสีอะไรเปลี่ยนสีอะไรเปลี่ยนสีอะไร
ให้มันเปลี่ยนสีชมพูได้ไหมครับ
เอาเลยไง
สีเหลือง
บอกอ่ะ
เหลืองเหลืองทรงพัดเจริญไหนสัตว์
สีทรงพัดเจริญอ่ะที่มัน
เออที่มันบอกครับสีเหลืองนะครับเอาแบบสีสีทรงพัดเจริญอะไร
ขอดูศพไปดิขอดูศพไปอยู่ห้องไหน
อะไรอะไรโอ้ยเฮียเอาดี
ๆอยู่ห้องไหนอ่ะอยู่ห้องไหนอ่ะเปิดให้หน่อย
เปิดเปิดหน่อยเดี๋ยวเปิดหน่อยดี
เตอร์คโนเลิฟนะเพื่อนทำแก๊งกันเตอร์คโนเลิฟนะเพื่อน
เอางี้ครับลุงผมขออุ้มลุงขึ้นไปดูได้ไหม
ไอ้ไม้มา ไปใส่มันทำไม
เฮียไม้บ้านไม้ไม้บ้านไหนไม่กันสูตร
ไหนไหนอุ้มกูไปดิอ่าไหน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 อ่า
เฮ้ย
เปิดประตูให้มันเข้ามาดิ
ห้าศพห้องนี้ห้าศพห้องนี้ห้าศพ
เฮียเล่นมีสติไม่กันสูตร
นี่อีกตรงนี้อีกตรงนี้น่าชุบห่อยาวเลยตรงเนี้ย
เป็นที่อะไรอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรอ่ะมึงขึ้นมามึงเข้ามาดิเข้ามาดิ
หกศพหกศพ
ไม่รีบห่อตำถ้ามึงไม่รีบห่อตำรวจ
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
อะไรครับ
ไม่รีบห่อตำรวจจะพอหรอเนี่ย
มันมันมันตายนานแล้วครับลุง
เอาหรือไม่ตาย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ขอดูหน่อย
ห่อเลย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 
ไอ้แจ๊คอยู่ข้างบนนี้แจ๊ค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 ดูมวยตรงนี้ดูมวยตรงนี้แจ๊ค
มวยดิดูมวยดิดูมวยดิดูมวยดิ
มึงมึงชุบหัวแดงคนหนึ่งดิ
เอาดิมึงเอามาดิไอ้ยี่หัวเทาที่มึงเคยด่า
กูอยากเห็นมึงชุบมาแล้วหนึ่งหนึ่งอ่ะชุบมาแล้วหนึ่งหนึ่ง
เออมึงหนึ่งเดี๋ยวมึงหนึ่งได้ป่ะหนึ่งหนึ่งได้ป่ะ
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
ทำเนียมบ้านกูเลยนะ
มอสหลบหน่อยมอส
ทำเนียมบ้าน
มวยฟรีเว้ยมวยฟรีเว้ยมวยฟรีเว้ย
ทำเนียมบ้านกูจะหนึ่งหนึ่งกันนะเว้ย
พี่ต้องส่งไปไหนวะ
เขาที่เสียจัดเขาที่เสียจัด
เข้าไปนู่นอ่ะ
ไอ้นี่มึงเอาดิมึงหลบได้ไอ้หัวขาวหลบได้
เอาว่ะหนึ่งหนึ่งจริง
ยืดเออยืดเออยืดเออเอายังไงยังไง
เหี้ยเราไม่แทงด้วยอ่ะ
ปาดเลยเสียเวลามึงปาดเลย
ปาดเลย
ปาดเลย เนี่ยเสียเวลาเลย
ไปไปไปมึงห่อมึง
มึงขึ้นชกมึงยืนเออ
ทำไมมึงเล่นกับกูมึงตีสองตีสามตีสองมึงก็ไปแล้ววะทำไมตีสามมึงอยู่
ใจเย็นครับใจเย็น
เฮ้ยแต่มันบอกมาชนะมึงไฟตลอดเลยนะ
กูงง
อะไรนะครับ
ชุบหน่อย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 
ชนะตลอด
คุณลุงก็ดูผลงานแล้วกันนะครับเนี่ยครับ
เย้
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 เย้โอเคไปป้าตัด ขนาดนี้ไม่เล่นด้วยแล้วนะทีหลังอ่ะ
ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก
พี่ x สอนมาดีครับ
ดึกดึกว่าดึกดึกว่า
โอ้ยเอ็กสภาพยังเมาเรือ
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะ
เอาละเอาว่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 ะคุณลงว่ะมาดิมาดิ
เฮ้ย
มาดิเอา
ห่อดิห่อดิห่อดิ
พวกไปมาโดยกว่าน้อยจัด
เป็นไงบ้างพี่
มึงจะไปยืนข้างบนทำไมเยอะมึงก็ลงไปดูข้างล่างมันก็ได้
เฮ้ยดู
เฮ้ยฮัลโหล
อยู่เจเคอย่าสอนเลยสอนอย่าสอนอย่าสอนอย่าสอนเดี๋ยวกูตบ
โทษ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 
ไม่ติดหรอเอ็กเอ็กมึงไม่ใช่
เอ็กเดี๋ยวเดี๋ยวกูตบไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบไอ้เหี้ยนี่
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่ที่เหลือลงไปข้างล่างเลยที่เหลือลงไปข้างล่างไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเยอะ
ไม่ต้องดูไอ้เหี้ย
เลยไปข้างล่างเลยที่เหลือคนที่ไม่ทำที่อะไรอ่ะ
ใหม่มาด้วยแล้วมีคู่ใหม่ด้วย
ชุบไหม
มามามา
ไปห้องใหญ่เลยพี่ไปห้องใหญ่เลยไปห้องใหญ่เลยศพ
ไอเจียได้ขอจบอะไร
ไปห้องใหญ่เลยศพไปห้องใหญ่เลย
ไอเจียกับไออิน
โอ้โหพกตังมาสี่พันพกมาเหี้ยอะไรพวกมึงอะ
ไอ้ซาเวทคนไหนไม่เกี่ยว
เออเดี๋ยวมึงเอาเดี๋ยวมึงโชว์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 เดี๋ยวหัวทองโชว์เดี๋ยวไอ้โดนปัดฟรีนะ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 
ทำอะไรอ่ะ
ให้มันหนึ่งให้มันให้หนึ่ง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 
ปาดได้ปะเฮ้ยเฮ้ย
จะอัพจะอัพจะ
เฮ้ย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 โดนทีเฮ้ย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 สเต็ปมาว่ะเฮียสเต็ปมาว่ะสองคนสเต็ปมาเฮ้ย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 
อะไรมาเฮียมาเฮีย
เฮียอย่างเอาไอ้สัตว์อย่างเอาอ่ะ
ห่ออะไรห่ออะไรไม่มีห่อไม่มีห่อ
เฮียหัวขาวเนี่ย
ตึงไปเปล่า
เก่งอ่ะ
เบอร์ซี่ว่ะเบอร์
เฮ้ยมึงมาอยู่กูป้าแล้วเฮียกลับได้ป่ะไอ้สัตว์
เออ
ไอคิวไปคิวไป
เสียหมด
เบอร์คอเบอร์คอไปขึ้นข้างบน
ขอเงินแดงหน่อยขอเงินแดงหน่อย
หัวหัวหัวอยู่ไหน
ขอขอเงินแดงหน่อยจะทำ
เบเบเบ
เฮ้ยมึงบอกกระซิบหน่อยดิไอ้เฮีย
กระซิบหน่อยครับกระซิบหน่อยครับบ้านออกจากบ้านเขานั้นเหมือน
เฮ้ยผู้หญิงเปิดกระซิบดี
เปิดกระซิบหน่อยได้ไหมเอ็กขอละเอ็กขอละเอ็กขอละ
เปิดกระซิบหน่อยครับเปิดกระซิบหน่อยครับ
ไอ้เหี้ยหัวขาวอย่างตึงอ่ะไอ้เหี้ยหัวขาวอย่างตึงอ่ะ
เอาละได้ละตั้งหลักโอ้
เอาเฮ้ย
เอาแล้วเหม่อเฉยเหม่อเฉยเหม่อก็โดน
เสียจัดโยนเกมจัดอันนี้
เหี้ยกำลังใจหายเลยเนี่ย
เตรียมตัวนะครับส่งไอ้ไอ้หอเปเตรียมตัวนะหอเปเตรียมตัวเลยนะ
ไม่ตอนแรกพวกไอ้หวังมันมาดีนะเว้ยที่กูดูอ่ะไอ้หวังมาดีจัดเลยเหี้ยอ๋อแต่มันบุกบ้านนี่หว่าไอ้หวังโชว์อ่ะไอ้หวังโชว์อ่ะกูบุกอ่ะกูบุกอ่ะแต่ซาเวทไม่บุกอ่ะแค่นั้นแหละ
บุกมาทั้งวันแล้วครับ
เหี้ยเขาบอกบุกมาทั้งวันเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยตึงจัด
ไปไหนอ่ะพี่เอาไว้ไหนอ่ะเอาไว้ไหนครับเนี่ย
ไอ้บอลอยู่ไหนไอ้บอลอยู่ไหนอ่ะใครก็ได้ขอส่งไอ้บอลหน่อยเด็
ไอบอลเอ๋อเนี่ยครับไอบอลมันเอ๋อนี่
เออ
ไปแล้วเหรอ
ไอ้ตั้มเมื่อกี้ตั้มอยู่เนี่ยได้ยินเสียงไอ้ตั้มอ่ะตั้มอยู่ไหนอ่ะ
หัวเขียวเมื่อกี้ป่ะ
ยี่แหนมเมืองนนท์เยอะจังวะพี่
ฮัลโหลมึงมึงดูยาด้วยนะ reset
ถ้าแพ้นี่ you you go the training นะ you go training นะถ้าแพ้ you go training นะ
ไม่ปั๊มยาด้วยเอาไม่ทำ
you go training นะ you go training นะ
เอาแย่นะนี้อันนี้แย่นะ
อ่ะ you go training นะอย่างเงี้ยอย่างงี้ you go training เลยไปไป training ไปบัตร training ไปเลย
อ๋อ
โอ้ไม่มีทรงเลยไม่มีทรงเลยแต่ละคน
ไม่ตอนแรกอะไอ้หวังมันได้เปรียบจัดเลยนะเกมมันอยู่ที่ไอ้หวังนะตอนแรกอะไฟชนะไอ้เหี้ยไฟชนะ หรือว่าไปประมาทเขาเนี่ยบุกบ้านเขาปะหรือว่าเขาไปบุกบ้านมาวะประมาทเขาอะไอ้เหี้ยถ้าไม่ประมาทเลยไอ้หวังได้อยู่นะ
เราตีเราไม่เห็นอยู่อย่างนี้เลยวะ น่ารุมใช่ไหมน่าอิจฉานะ
ไม่รู้
อะไรนะ
หายไปแล้วพี่
ซาเบะลงอยู่
อันนี้นิวเจนนะครับ
เกือบครบตีอ่ะครบตีอ่ะดูดิ
อืม
เอาละเอาละผู้หญิงเล่นไม้แล้วมึงไหวกับไม้หรือเปล่าถามแค่นี้เอ้ยเล่นไม้ด้วยว่ะเอ้ย
เปลี่ยนแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตี
เลย
ตี
เอาแล้วตรงดีด้วยแล้วตรงดีด้วยคนนี้ตรงดี
เอา
เอาแตกแตกแตก
ตรงดี
ตาย
เอาสวน
เอา
ตรงดีด้วย
เอาโดนโดน
เอา
แข่งโป๊ก เอาเอาเอา
ตี ตี เอา
อุ้ยกับแตก
เอาอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเออตีหลักพี่เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ใคร
อุ้ยเหนียวจัดเหนียวจัด
อุ้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ย
ครับเลยครับเลย
เทศกาลลุมจะเกิดขึ้นแล้วเหรอ
หัวแข็งมาหัวแข็งมาว่ะ
เอา
เอา
เอายังไง
เอา
ว่าเบิกกี่ตัว
เอานี่ฝึกมาเยอะนี่ไม่ต้องโกเทรนนิ่งนะอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่ที่นี่นะอยู่ที่นี่นะ
ไปดูไปดูข้างล่างด้วยแบบดูด้วย
เจอแต่
แจ็คเปิดเพลงมวยดิเปิดเพลงมวยดิแจ็คเปิดเพลงมวยดิ
คนที่แม่ทำเหี้ยอะไรอ่ะลงไปข้างล่างเลย
เปิดเพลงมวยดิแจ็ค
เออคนที่ไม่ทำเชื่ออะไรนะคะ
หวังอยู่ไหนอ่ะ
ลงไปข้างล่างนะครับ
มอไซค์อยู่นู่นจกจกจกมวยดิมวยมอไซค์อยู่นู่น
เพลงมวยอ่ะจะไปเพลงมวยดิ
ไอหมีมานี่หน่อยพี่
เพลงมวยนั้นนี่เปิดเพลงมวยนั้นอ่ะ
เอ๊ะ อ่ะบุกไปดิ
พอเนี่ยเขาแยกเป็นฮูดกับสูตรดีกว่ากูว่าทำไมไม่งงไอ้เหี้ย
เยอะจัดจัดแต่เหี้ยเยอะจัดอ่ะ
เอามาเลยเอามาเลยข้างนอกเอามาเลย
แล้วไหว้ครูแล้วด้วยจังหวะนี้
มาแล้วมาแล้วศึกเจ้ามวยไทยปูน ปูนเสือ
อ๋อตั้งหลักช้าไปหน่อยตั้งตั้งหลักช้า
S S S S
มาแล้วมาแล้วไปพลาดพลาดไม่ได้ฮะช็อตนี้แม่ ตีสามครึ่งนะครับผมเจ็ดเยียโดนยับ โอ้โห
ไอ้หวังไอ้หวัง
มาแล้ว
เสียงยังสั่นไอ้หวัง
จังหวะมาด้วยแล้วจังหวะมาด้วย
เนี่ยเราจะด่าเนี่ย
ไม้เจอไม้ครับไม้เจอไม้ครับผู้ชายและผู้หญิงครับผมใครจะชนะครับเนี่ย เอาแล้วตีเปล่าตีเปล่า ไหวหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ยโดนเบี่ยงโอ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยตลาดล่างไอ้เหี้ยเนี่ยตลาดล่างเร็วเอาดีๆไอ้เหี้ยเนี่ยตลาดล่างเร็ว
ด่าตลาดล่างเร็วเร็วเลยมึง
ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่ค้าแม่ค้าไอ้เหี้ยนี่แม่ค้าเร็วๆแม่ค้า
แม่ค้าแล้วมึง
แม่ค้าแม่ค้าตลาดล่างเร็ว
แม่ค้าแล้วมึง
เอ้าเอ้าหมุน
เอ้า จะเอ้าจะเอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
เอ้ยตัวแข็งตัวแข็งนิดหน่อย
จะนอนก็เหอะ
เอ้า
แม่ค้าตายแล้ว
สวยจ้าสวยจ้า
แจ็คครับแจ็คขอเบอร์เล็มๆหน่อยได้ไหมฮะ
ห้าหกเจ็ด เรามาเจอกงเจอกูนะมึงไอ้เฮียกระจอกมากนะครับพี่เฮียนี่นะครับผมเอาละครับแล้วผู้ชายครับเหมือนจะมีประวัติกับเราด้วยนะครับคนนี้หัวหยิกมาเลย
ลูกบอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาทำเดดล็อกนี่หว่า
ไม่กินเลยไม่กินเลย
เฮ้ยแต่เจ็ดเยียร์หนึ่งหนึ่งเขาตึงหมดเลยนะที่กูได้ข่าวมา
ไหวไหมครับไหวไหมครับเจ็ดเยียร์เปิด
เอาแล้วตัวตึง
เอาแล้วแรก
แรก
แรก
เอาไอ้หลบอย่างเก่งไอ้เหี้ยอย่างผิว
โดนหรือเปล่า
ไปหนึ่งที
โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า
โอ้ยโดนแทง
โดนหรือเปล่า
เอาโดนหันหลัง
โดนหรือเปล่า
เฮ้ย
เจอยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
หมุนน้ำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กระจอก
เหี้ย
กระจอกมากเลยครับมึง
เหี้ยของจริงว่ะเหี้ยหัวขาวนี่ของจริงจัด
เขาบอกว่านะวงในบอกว่าหวังปืนบวกห้ากำลังจะหายนะครับวงในบอกมาเมื่อกี้โอ้งอมนะบอกเลยว่างอมนะบวกห้าเลยนะ
ไม่เหลือเป็นเหลือบุกศูนย์หรือเปล่าคุณแจ็ค
เหลือบวกศูนย์ตีใหม่ครับตีใหม่
ตลาดล่างเหมือนกัน
ตีใหม่
ไอ้หวังอาวุธหายอีกแล้วเหรอครับ
ยังไงตลาดล่างเหมือนกันไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โหคุณหวังอาวุธหายหลายรอบ
มาแล้วศึกเจ้ามวยไทยศึกเจ้าสำนักครับผมตรงนี้ยังไงยังไงเอ้ยบุญลอุด้งเซนเซเฮ้ยจะเออเฮ้ยโดนปาดหรือเปล่ายังไง
เอ้ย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 
ปาขวด
เฮ้ย
วิ่งไหมฮะไม่วิ่งเหรอเอาละบูธเพื่อน
ที่ตรงดีที่ตรงดีจัด
เอ้ยเล่นเป็นส่งเล่นเป็นเอ้ยส่งเล่นเป็นไม่ไหวก็ฉลามหรือเปล่า
เฮ้ยตรงเล่นบ่อยจัดเอาไอ้หัวขาวตรงไม่ดีนะ
ลงไปเล่นหน้าบ้านลงไปเล่นหน้าบ้านหน่อย
เอ้าเอ้าเอ้ามีก่อน
ตำรวจหน่อยโฟกัสตำรวจหน่อย
เอ้า
เกี่ยวลงมาซาเวส
ตมุมบั
มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โหลลงมาหน่อยซาเวดอ่ะคนที่ไม่ทำอะไรอ่ะลงไปช่วยเพื่อน
อุ้ยอุ้ย
เอเซนไม่หรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียมีทรงจัดมีทรงจัด
อย่างตึงเอาต้องลุมแล้วครับอย่างนี้จังหวะตัวตึงคอมโบแล้วไม่ไหวแล้วคอมโบ
ไม่ได้ขอลุมดีกว่าเยี่ยหัวหน้าเสียตรง
พี่พี่พี่ชูเพื่อนไหม
ไม่มีไอ้บอลกับไอ้บอลไอ้บอลอยู่นี่ไม่หรออยู่ปะ
บอลอยู่ตัวปลาแล้ว
ปั๊บเกาะมาหกตัว
โอ้หมดเลยอ่ะเฮียหมดเลยอ่ะ
ไอ้หวังกำลังจะหายจริงเหรอเนี่ย
หายจริงครับหายจริงหายจริง
โอ้โหแล้วทำไมบัตรประกันมันพลาดไม่เอาบัตรประกันได้ไงอ่ะ
มีหวังปะวะซาเวดมีหวังบ้าตรงเนี้ยมีบ้านมีว่า
มีครับมี
โอ้โหเฮ้ยเราไปดักจุดได้เหรอครับเนี่ยหรือว่า
ไม่มีคนชุบ
ไม่แล้วไปเอามาจากไหนอ่ะ
ดักดักเลเบลครับ
เฮ้ยเฮียหมายเลขกูไม่ดัก
แล้วแล้วมันไปกันเยอะปะ
ไม่ไม่แน่ใจครับผมไม่ได้เป็นคนดัก
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับหัวส้มตัวตึงมาแล้วด้วย
แล้วไม่ได้ตั้งหลักครับตื่นมาแล้ววิ่งนี่ไม่ค่อยดีนะ
ตื่นมาทรงไม่ค่อยมีเลยนะคนเนี้ยตื่นมาทรงไม่มีเลย
มาแล้ววิ่งอย่างเดียวนะครับวิ่งเพื่อใครครับน่ะ
ถ้าถ้าซาเวพูดว่ากูไม่เอาวุธมึงหายหรอกกูจะเอามึงหายตอนไหนก็ได้นั้นหล่อเลยนะแบบให้ตั้งหลักสักรอบอ่ะเนาะแจ็ค
ไอ้ไอ้หวังก็จะตื่นบอกว่าโอ้ก็มึงโง่ไงก็มึงโง่ไงไม่เอามากูหายก็มึงโง่ไง
เออพอมันรอดไปอ่ะเนาะสักพักหนึ่งมันโง่ไง
ก็มึงมันโง่ไงเจอกูเออคำนี้มาแน่
ที่มันมันหนีออกไปได้อะพวกมันยังมีอยู่นะข้างนอกที่มันหนีออกไปได้น่าจะเยอะมากอยู่ในนี้น่าจะเกือบสิบคนปะถึงปะถึงปะตรงนี้เหรอ
เอางี้ต้องพึ่งตำรวจแล้วล่ะครับผมว่าตำรวจสิบสามโอ้โหกับหมอสิบจะไหวหรือเปล่า
เอาแล้วตื่นมาไม่ทำอะไรเลย
ที่ลองนับดูดิ
มอบอะเรื่องแบบบ้านแถวบ้านเรียกมอบ
อยู่ตรงนี้เลย
ใช่
จ้า
บนเหลืออีกบานเนี่ยที่ยังไม่ได้ห่อ
จาก็ยิงจาก็อยู่ไอ้ดอกมาอยู่เนี่ยไอ้จาไอ้ดอกไอ้จาอยู่ข้างล่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วพี่พี่แต่ว่า
อันนี้มีทรงป่ะมีทรงป่ะตื่นมาแล้วพิงนี่ไม่ค่อยมีทรงเท่าไหร่
แล้วเรียบร้อยเลยครับผู้สองทีเฮ้ยตั้งหลักได้แล้ว
เฮ้ยไอ้นี่คือตัวตึงของซาเวทเหรอวะ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
กูอยากเจอ
เย็ดเย็ดเย็ด
กูอยากเจอ
เย็ดถ่อมตัวได้มันถ่อมตัวได้เป็นผมผมไม่ยอมลงเป็นผมไม่ยอม
มึงดูท่านี้กูไอ้เหี้ยอาจ้าเฮ้ย
ไม่ผมผมไม่มีที่ชุบพี่ผมเอาเข้าไปให้เฉย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปช่วยให้เข้าไปออกมาเลย
ชุบผมชุบให้นะ
ลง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 นอกเรื่องแป๊บนึงกระซิบนะกระซิบนะ
อืม
ลุงเคยดูไอ้นี่ป่ะ
เขาดิ
เดอะไลท์ป่ะลุงน่าชอบ
มากมาก
เล่นกับจิตใจจัดอ่ะเดอะไลท์อ่ะโอ้โหไปอ่านดิโคตรมันอ่ะ
น่าจะเคยดูแล้วมั้งส่งมาแล้ว
ไม่คุยไง
ส่งมาแล้วกูต้องดูรูปอ่ะกูถึงจะรู้อ่ะไม่ค่อยได้จำชื่อเพราะอ่านไม่ออก
เดี๋ยวปิดให้วิ่งออกมา
แย่ป่านหรือเปล่ามุดลม
อัพอัพอัพโอ้โหอึ๊บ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 
ไอ้เหี้ยนี่ฝีมือ reflex ดีอยู่นะน้องเซิร์ฟ
เดียวเดียว
แต่ไหวก็ลุงหรือเปล่าถามก่อน
ไม่ไหวไม่น่าไหวไม่น่าไหว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ห่อดิเข้าไปห่อ
ไม่ไหว
ศพนี้ไปเอาไหนเข้าไปห่อเนี่ย
ลงไปเอาห่อหน่อย
ห่อมีแล้วพี่ไอ้นี่ไปห่อ
นะมึงมันก็ไม่ไหวแจ็คมันปั๊มยามึงโดนมึงช้อนท่าเก่งตลอดอะให้มันปั๊มอย่างเดียวเลยเนี่ย
เข้าไป ออกมาก่อนออกมาก่อนทีละทีละศพทีละศพ
เป้าที
ต้องขอมันต้องขอเกาะเพื่อนแล้วขอยาเพื่อนอ่ะ
ไอเมย์วิ่งออกมานะเปิดประตูไว้ให้เดี๋ยวกูปิดเองเดี๋ยวกูปิดประตูเอง
โอ้ย
ไปมีห่อมีห่อเข้าไปหน่อยมีห่อเข้าไป
ไอ้สัตว์
นี่มันนี่มันเพื่อนไอ้บอลป่ะไอ้ริวไอ้ริวล้ออะไรป่ะ
ใช่เหรอ เฮ้ยมึงเพื่อนไอ้บอลหน่อยหัวขาว
ไม่หัวเขียวไอ้หัวเขียวหน่อยหัวเขียวหน่อย
อ๋อเหรอ
น้องเพื่อนเพื่อนไอ้บอลป่ะหัวตาม
เปิดไว้เปิดไว้เดี๋ยวเดินออก
อ้าวไอ้ชิ้นนี้อาหารหมด
ห่อห่อเลยห่อเลย
มาห่อดิมาห่อดิ
เอาเลย ไปตัวท้ายใช่ปะตัวท้ายใช่ไหม
มามาเลยชุบให้ครับชุบให้
แป๊บนึงแป๊บนึง มาออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์จบเดี๋ยวผมให้ลุงลองกับมันได้ไหมล่ะลุงลุงเอาไหม
ได้เอาเอาเอา
เอาแสนหนึ่งแสนหนึ่งเอาแสนหนึ่งสามวินนะ
ยาให้กูหน่อยดิยาเขียวอะเลขแปดห้า ขาดสิบสี่อัน
ออกวิ่งออกออกวิ่งออกมา
โอ้โหสวยจัดดอกนี้สวยจัดดอกนี้สวยจัด
มีห่อเข้าไปห่อหน่อย
มันเด้งแพงล่างแล้วหรือเปล่าน่ะ
นี่
อ่ะดูตัวเด็ดเด็ดๆอ่ะไม่มีเลย
หมดยังเคข้างล่างมีเปย์อยู่ไหมข้างล่าง
แน่เลยอ่ะ
โอเคโอเคหมดแล้ว
เอาหวังมาชุบมาฆ่าเอาเอาชุบมาฆ่าใหม่ได้ปะ
เฮ้ยเหลือกูไอ้สัตว์เหลือกูไอ้เหี้ยเหลือกูมึงเข้ามาดิไอ้สัตว์
เอาไปดิเข้าไปดิหัวเท้า
เข้ามาดิไอ้เหี้ยหัวเท้าอยากลองจังเลย
สามเป็นแสนหนึ่งลุงก็บอก
สามวินแสนหนึ่งสามวินแสนหนึ่งนี่นี่เรื่องระหว่าง
มึงเล่นกับกูมึงเล่นกับกูดีกว่ามึงเล่นกับกูดีกว่ากูชนะ
มียาป่ะมียาป่ะมียาป่ะมี
มาเรื่องระหว่างแก๊งดีกว่ามาดิมามาลุงมามาผมแทงลุงผมแทงลุงนะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดพี่ห้า
อ่ะมึงแทงใคร
ผมแทงลุงไง
อ้าวไอ้สัตว์
แสนหนึ่งไง
ใครเล่นนะมึงอ่ะ
เอา มาผมแทงมันก็ได้ผมแทงมันก็ได้
กูแทงตัวเองอ่ะแสนนึงอ่ะ
โอเคโอเค
อะไรอ่ะ
ว่าเอ็ก
ฮะ
ไม่มีอะไร
ครับครับครับ เอา มุดลมมันมุดลมทำไมอ่ะเฮ้ย
ไอเบแบ็กไอเบแบ็กแต่แบ็กเบ
เอา วางดิเอา
ยับโดนยับโดนยับเอ้ยเอ้ยโดนยับ
เอาแล้วปล่อยทำไมกันนะ
ปล่อยทำไมอ่ะ
ก็ทำ
อะไรกูกูได้กูได้ดิกูแทงกูแทงฝั่งฝั่งซาเวท
สาม
ไปสามวิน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 
สามวิน โอ้โห ต่อแล้วกี้ซากแล้วด้วยสไลด์ไปแล้วด้วย โอ้โห
เรียกอะไรเอา
ช่วย
เออ
กูพลาดกูพลาดกูไปขวากูพลาดกดไปขวา เอาหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หนึ่งศูนย์หกเหรอ เอามีมีกันอ่ะมีสามอันแล้วที่กูต้องให้
ปั๊บโอ้โห
ทีร้านก็ทีร้านก็ทีร้านก็ไหวเปล่าวะไหวเปล่าวะไหวเปล่าวะไอ้ตายอะไรทัดตูดทัดตูดทัดตูด
ตามนัดตามนัดมุมนี้คือตามนัด
ศพครับเนี่ยกี่ศพครับ
เพลงมันนะตีเพลงมันเพลงเนี่ย
เนี่ยดีใจกันใหญ่เลยว่า
เพลงใหม่เพลงใหม่
แล้วมุมอร่อย
ว่า เนี่ยอะไรนะป้า ชัยชนะดีใจกันใหญ่เลยว่า
เออเอาไหวเว้ยไหวเว้ยเจ็ดเยียไหวเว้ยเจ็ดเยีย
เอ้ยเอาดิเอาดิมาดิ มาดิมาดิ
ตำรวจมา
มาดิมาดิแล้วโดนรัวๆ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 มาลุงจะเออไอ้ไอ้เอาดิ เอาดิ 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 เอาดิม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 าดิโอ้ย
ตำรวจถึง
เอ้าอะไรอ่ะ
เป็นลม
ฮาคิราชันไหนเหี้ย
เขากักตอนตำรวจถึงไม่ใช่หรอ กักได้ดิ ตอนนั้นมันถึงอ่ะตอนนี้มันไม่ถึง กักตอนสิบหกคนน่ะ
มันต่อเนื่องดีมันจะไม่กักไม่ได้
กูชนะแล้วป่ะกูชนะแล้วป่ะ
ได้ก่อนได้ไม่ใช่หรอสองหนึ่ง
แล้ว
หนึ่งลงสามหนึ่งลงสามอ่ะ
เอาเหรอ
แต่กูเสียเงินแสนนะกูกระทืบมึงแน่
เจอที่ไหนกูฆ่ามึงแน่ปะ
เหี้ยแล้วก็เอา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 มาดิ
อ้าวแล้วโดนหันคอขออนุญาต
ส่งไม่ดีว่ะ
ขออนุญาตถามอุ้ย อุ้ยเอาเย็นโดเอาว่ะเฮ้ย อุ้ยหูนึกว่าตามนั้น
เอาดิเอาดิเอาดิเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิมึงเอาหน่อยดิ เอ็นที่สเต็ปสเต็ปมึงเยอะดีว่ะ
เต็มเยอะแต่ปิดไม่ได้ก็เท่านั้นด้วยหนู ปิดเยอะไม่ได้ก็เท่านั้นนะบอกไว้ก่อน
กูก็เดินมึงจะเฟี้ยวไอ้เหี้ยโคตรกากเลย
เล่นแปดห้าแปดห้าแปดห้า
ดูข้างล่างนะ
เหี้ยเหี้ยหมา
โหดอยู่โหดอยู่โหดอยู่แต่ไม่เก่งเท่ากูหรอก
เฮ้ย
เหี้ยผิดหวังว่าผิดหวังกับมึงว่ะผิดหวังกับมึงว่ะ
ผมหมดแล้ว
เอาลุงมันบอกว่ามันไม่มียาก่อนเฉยอ่ะ
มีขากูทำเหี้ยอะไรไหล
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เขาออกต่อเนื่องไม่ได้เขาเป็นคนออกเองไม่ใช่ตำรวจอ่ะ
มันต่อเนื่องป่ะมันห้ามกักหรอ
ใช่
น่าจะห้ามกัก
กักห้ามกักห้ามกัก
ไม่เคสเคสเคสที่มึงห่อไปตั้งแต่แรก
มัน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 ต่อเนื่องไม่ได้เหรอ
มันต่อเนื่องไม่เหรอ
ตอนแรก
เอาที่มึงเพิ่งชบอ่ะที่มึงเพิ่งชบใหม่อ่ะมึงต้องเอาออกหรือเปล่าถ้าตามจริงอ่ะ
โอ้โห
ใช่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 เพราะว่ามันต้องทำเวลา
ไม่มึงต้องมึงต้องดูตอนสิบห้าว่ามึงห่อตอนไหนอ่ะ ต้องดูตำรวจอ่ะ
ตอนผมดูตำรวจตลอดอะครับเกือบรอง
ตอนแรกตอนแรกสิบสองตอนแรกสิบสอง
ใช่สิบสองมาตลอด
ไอบอลอยู่ไหนวะไอบอลอยู่ตู้ปลาเหรอ
เก้าคน
ตู้ครับเออไปแล้วเออไปเออไปก่อนเพื่อน
จะไปหายบอลดิ
น่าจะออกตู้นะครับลุงน่าจะ
อันนี้อันนี้แล้วแต่แล้วแต่นะแล้วแต่นะไม่ได้บังคับนะคุยกันเองเอ็กไปรถเอ็กด้วย
น้องศพตำรวจในบ้านมีกี่คนอ่ะ รู้ปะ
ไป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 
ไปครับรถไปรถเอ็กอะ
ไอบอลอยู่ไหนอ่ะ
ครับ
เอ็กเปิดรถดิเอ็ก
อยู่ไหนอ่ะ
เอ็กเอ็กเอ็กลงเปิดรถดิเอ็กเอ็กลงเปิดรถดิเอ็ก
อยู่ไหนอ่ะ ถ้าไปเจอบ้านก็ได้ไปเจอบ้านกูก็ได้
แจ็คเปิดรถหน่อยแจ็ค
ไปบ้านไปบ้าน
เฮียบอลเสียงอย่างงอมเลยเฮียบอลเสียงงอมจัด
เอ็กเอ็กพาลุงกลับดิ ลุงเปิดรถให้ ไป
บอลเสียงงอมจัด
จุกขึ้นมาดิ
งอมงอมอีกแล้วงอมอีกแล้วงอมอีกแล้ว
นี่ไปไหนครับ
ไปบ้าน
เสียงงอมจัดเลยไอหวังอาวุธหายอะโดนดักเลเวลอะโดนเจอกลางทางมั้งกูดูทรงแล้วอะ
พี่ตามพี่ตามพี่พี่ตาม